เห็นบ่เด็ เห็นบ่เด็ ตามแนวดินให้เบิ่ง โอ้ย เจ็บมันน้ำปลา ปลา โอ้ย เจ็บมันน้ำปลา ปลา ไก่ระบาดเลยเจ้าหน้าที่ไปถ่ายกล่อง งามอยู่เด้ เนี่ยมันงามงาม ทำมันนี่มาทำชอบมันนี่ทำ เป็นงามอยู่ดกอยู่ คือแต่ปลาเท่าดินเบิดแถวนี่ กลมลงไกลๆขนาดเลย ดอกจากพี่น้อง เอ้ย สะอ่อนเลยเนาะขนาดเลย ดอกจากพี่น้อง เอ้ย สะอ่อนเลยเนาะเสื้อมันนี่เห็นบ่ ทางเบิ่งเหงามันเห็นบ่คนน่ะนี่เด้ มันจะเป็นติ่งลง บ่งามปานใดแต่มันงามดกคักกว่านี้ได้นี่ คือแต่ปลาเท่าดินเบิดแถวนี่ เห็นบ่เด็ บ่ดกปานใด ต้นบ่ใหญ่เนาะต้นนี้ใหญ่แล้วอุ้ยงาม เซิงมันนี่เห็นบ่ ลองเบิ่งเหงามันเห็นบ่คนน่ะนี่เด้ มันจะเป็นติ่งลงเซิงมันนี่เห็นบ่ ลองเบิ่งเหงามันเห็นบ่คนน่ะนี่เด้ มันจะเป็นติ่งลง ตามแนวดินให้เบิ่ง เป็นงามอยู่ดกอยู่ กลมลงไกลๆ บ่ดกปานใด ต้นบ่ใหญ่เนาะต้นนี้ใหญ่แล้วอุ้ยงาม เห็นบ่เด็ บ่งามปานใดถ้ามันงามดกคักกว่านี้ได้อนี่ เลย ดอกจากพี่น้อง เอ้ย สะอ่อนเลยเนาะ บ่งามปานใดถ้ามันงามดกคักกว่านี้ได้อนี่ เห็นบ่เด็ ตามแนวดินให้เบิ่ง รถก็มีเด้ แต่มันหลุด งามอยู่เด้ เนี่ยมันงามงาม ทำมันนี่มาทำช่องมันนี่ทำ เป็นงามอยู่ดกอยู่ อันเด้ คือแต่ปลาเท่าดินเบิดแถวนี่ บ่ดกปานใด ต้นบ่ใหญ่เนาะต้นนี้ใหญ่แล้วอุ้ยงาม คือแต่ปลาเท่าดินเบิดแถวนี่ คือแต่ปลาเท่าดินเบิดแถวนี่ งาม เห็นมา โอ้ในพี่น้องมึงเนี่ย พี่แต่ดิน งาม เห็นมา โอ้ในพี่น้องมึงเนี่ย พี่แต่ดิน กลมลงไกลๆ ไกลระบาดเลยเจ้าหน้าที่ไปไทยกวางน้ำ เห็นมา โอ้ในพี่น้องมึงเนี่ย พี่แต่ดิน ขนาดเลย ดอกจากพี่น้อง เฮ้ย สะอ่อนเลยเนาะ โอ้ย เจ็บมันน้ำปลา ปลา ไก่ระบาดเลยเจ้าหน้าที่ไปไทยกวาง บ่ดกปานใด ต้นบ่ใหญ่เนาะต้นนี้ใหญ่แล้วอุ้ยงาม ขนาดเลย ดอกจากพี่น้อง เฮ้ย สะอ่อนเลยเนาะ ตามแนวดินให้เบิ่ง ตามแนวดินให้เบิ่ง เลือกเอาพี่น้องเลือกเอา บ่เป็นได คือแต่ปลาเท่าดินเบิดแถวนี่ งาม เห็นบ่ โอ้ในพี่น้องมึงเนี่ย มีแต่ดิน เป็นงามอยู่ดกอยู่ ตัวมันนี่เห็นบ่ ลองเบิ่งเหงามันเห็นบ่คนน่ะนี่เด็มันจะเป็นติ่งลงตัวมันนี่เห็นบ่ ลองเบิ่งเหงามันเห็นบ่คนน่ะนี่เด็มันจะเป็นติ่งลง กลมลงไกลๆ